เดอะสเตชั่น สาทรบางรักคอนโด high-rise 17 ชั้น คอนโดบรรยากาศดี ใจกลางกรุงเทพ ย่านสีลม สาทรบางรักในซอยเจริญกรุง 65 ในโครงการมีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ห้อง steam ซาวน่า สวนหย่อม ประตูคีย์การ์ด ลิฟต์โดยสาร ที่จอดรถ กล้องวงจรปิด และระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้า BTS สะพานตากสิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา คอนโดเดอะสเตชั่น สาทรบางรัก ตั้งอยู่ในซอยเจริญกรุง 65 เข้าซอยมาเพียงแค่ 100 เมตร ห้องอยู่ชั้นที่ 8 อาคาร 2 หน้าต่างหันทางทิศใต้ วิวสวน ห้องอยู่ด้านหลังลิฟต์เงียบสงบและไม่พลุกพล่าน ห้องสตูดิโอ ขนาด 35 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว พร้อมสิทธิที่จอดรถยนต์ และมอเตอร์ไซค์ แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ built-in และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เช่น เตียงนอน ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางรองเท้า ประตูกระจกบานเลื่อน เครื่องปรับอากาศ อ่างล้างจาน เครื่องทำน้ำอุ่น และพัดลม เป็นต้น สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการ เช่น โถงต้อนรับ ห้องจดหมาย สระว่ายน้ำ ฟิตเนส ห้อง steam ห้องซาวน่า สวนหย่อม ประตูคีย์การ์ด ลิฟต์โดยสาร ที่จอดรถ กล้องวงจรปิด และรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง เป็นโครงการที่โดดเด่นด้านทำเลที่ตั้ง อย่างเช่น สะพานปลากรุงเทพ ระยะทางจากโครงการเพียง 350 เมตร อยู่ใกล้กับศาลกรุงเทพใต้เพียง 200 เมตร และไม่ไกลจากสำนักงานเขตสาทรเพียง 2 กิโลเมตร ใกล้กับคอนโด บริเวณปากซอย ริมถนนเจริญกรุง จะมีร้านอาหารเก่าแก่ชื่อดัง รวมถึงร้านอาหารแบบสตรีทฟู้ด และร้านคาเฟ่ขนมหวานแบบสมัยใหม่อีกมากมายหลายร้าน ใกล้กับโรงพยาบาล และอาคารสำนักงานชื่อดังหลายแห่ง ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติ และโรงเรียนชื่อดังมากมาย ใกล้กับรถไฟฟ้า BTS สะพานตากสิน ท่าเรือด่วน และท่าเรือข้ามฟากในที่เดียวกัน ถ้าท่านใดสนใจอยากขอชมสถานที่หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ